โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะคุงพามาดู อุโมงค์ทางลอด แยกต่างระดับดงอู่ผึ้งยามกลางคืนดูนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ ถ่ายโดย Samsung Galaxy เอส สิบ นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยนะครับ อ่า พี่โนบิตะก็ไม่ได้ทำรีวิวรถแล้วนะครับ เพราะว่า จะต้องเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ที่ตัวอำเภอศรีราชานะครับ บริษัทที่พี่จะทำงานนะครับ ก็คือ Samsung Leader Group นะครับ เป็นศูนย์ขยายงานของ Samsung ประกันชีวิต นะครับ พี่ก็เลยจะไปทำงานที่ตัวเองรักนะครับ ก็ไม่ได้ทำรีวิวรถแล้วสำหรับคนที่อยากให้รีวิวรถนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ พี่โนบิตะก็จะได้ทำรีวิวที่อำเภอศรีราชาตามปกติเลยนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะออกมาซื้อข้าวผัดญี่ปุ่นไปกินที่บ้านนะครับ ก็เลยแวบมาถ่ายให้ดูนะครับ สังเกตดูเลยนะครับ กล้อง Samsung Galaxy เอส สิบ ที่พี่โนบิตะใช้เนี่ยนะครับ ถือได้ว่า เก็บรายละเอียดดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Note เก้า แล้วนะครับ เอส สิบ ดีกว่านะครับ ยังไม่มีแผนเปลี่ยนมือถือในตอนนี้นะครับ ถ้าพี่โนบิตะจะเปลี่ยนมือถือนะครับ ก็รออีกตั้ง สองสาม ปีนู่นนะครับ แต่ว่า ยังไงนะครับ คนที่เข้ามาชม ภาพบรรยากาศยามกลางคืนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่โนบิตะไว้เยอะๆด้วยนะครับ ยานพาหนะที่ขี่มาก็มอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันไหนไปศรีราชานะครับ พี่โนบิตะก็จะเล่าให้ฟังว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่โนบิตะเป็นอย่างไรนะครับ อยู่ได้ไหม อยู่รอดไหม เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะต้องขอตัวกลับเข้าบ้านพักแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ออกมาก็หกโมงครึ่งนะ นะครับ อ่านี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์ของพี่โนบิตะคุงคนหล่อเนาะ อ่า พี่ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ นี่อย่าลืมดูนะครับ เนี่ย ดวงจันทร์นะครับ ใกล้กับดาวศุกร์เลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ